สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับขณะนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งทางวัดนะครับตามประเพณีช่วงวันออกพรรษานะครับจะมีการตักบาตรพระร้อย ประจำปีของชาวมอญจังหวัดปทุมธานีครับ วัดบัวหลวงนะครับ ขณะนี้พระก็เริ่มเดินขบวน ตักบาตรกับญาติโยมกันแล้วนะครับ จำนวนพระ วันนี้ก็หนึ่งร้อยรูปนะครับ ก็ได้เริ่ม ทยอย เดิน ใส่บาตรกันแล้วที่เรียบร้อย ไว้ใส่บาตรได้นะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ ที่ รับชมกันทางช่อง YouTube กันด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ทุกๆปีตามประเพณีของ ชาวมอญ เมืองปทุมจังหวัดบัว หลวงนะครับ สืบสานประเพณีการตักบาตรพระร้อย
ขอบคุณครับ อย่างนี้เดี๋ยวใส่ข้าว เดี๋ยวเดินถึงตรงรถกูก็น่าจะพอดีอะเดี๋ยวไปเอากระสอบที่รถ
ในจำนวนพระร้อยรูปครับ ลูกศิษย์ลูกหาครับก็เคลื่อนขบวนกันไปเรื่อยๆครับ เกือบจะครบหนึ่งร้อยรูปแล้วนะครับ เราจะพาไปชมบรรยากาศ รอบๆเรื่อยๆนะครับ
ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับห้าสิบสอง ร้อย ร้อย มามาฝั่งนี้นะ
เป็นงานบุญนะครับงานบุญ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ของชาวปทุมธานีของเรานะครับเป็นประเพณีตักบาตรพระร้อยนะครับซึ่งบาง